เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผมนี่นะเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันในแบบ Sea Monster นะทุกคนซึ่ง เป็นแบบเกี่ยวกับรวม SCP ใต้น้ำปะมันมีบลูฟด้วยนะทุกคนกับ SCP อีกตัวหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้ละจะเป็น EL อะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ยไอตัวเนี้ย นี่มันคืออะไรวะแบบน่าสนใจดีอะแบบดูน่าเล่นดีนะ ผมก็เลยลองมาเล่นดูนะมันสามารถสู้กับไอสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้ปะ มีอาวุธ เป็น laser gun เหรอ อ๋อต้องเติม มีเรือด้วยครับทุกคนแต่ปืนไม่รู้หายังไงอ่ะ โอ้นี่เป็น <laughs> โถมันมาอย่างนี้เลยเหรอ จำได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยาวกว่าบูฟมากแล้วก็ตัวใหญ่กว่าบูฟมากใช่ไหม เปลี่ยนชุดได้ปะเอ้ยเอาว่ะเปลี่ยนชุด นี่พร้อมออกปฏิบัติการครับทุกคน แล้วปืนมันเอายังไงวะ มีเกียร์อันนี้ปะ นี่ก็อ๋อเนี่ยเอาได้ เอามันแบบ กดแล้วมีแบบสามารถเตือนขึ้นแจ้งเตือนมานั่นบ้าง เดี๋ยวเราโอ้ย <laughs> เพื่อนนายเสียงอะไรของนายอ่ะ <laughs> ขึ้นไปพร้อมกับเรือลำนั้นเลย เราเอาเรือ ไม่น่าได้ไปอ่ะวันเนี้ยเดี๋ยวเราเอาเรือลำนี้ไปนั่นโอ้โหโคตรเร็ว โอ้แล้วบอก <laughs> มาขวางอะไรกันตรงนี้เนี่ย ไปไม่ได้อีกงั้นเราต้องเอาเรือลำนี้แทนแล้วแหละเรือใครก็ไม่รู้เนี่ย มันก็ไปไม่ได้ใช่ไหมไปได้ดิมันต้องไปได้ดิ นี่มาแล้ว เราจะไปดูนะว่าหน้าตาใกล้ๆของมันเนี่ยมันเป็นยังไงนะทุกคน ไม่แก้เห็นมันมาทางนี้ป่าวะ ไปไหนเนี่ยแล้วใครมันจมน้ำเมื่อกี้ หายไปละเดี๋ยวลองสำรวจใกล้ๆแถวๆนี้ดูแล้วกันนะทุกคนดูไม่มีอะไรเลยอ่ะ ต้องลงไปสำรวจว่ายน้ำถึงจะมาหา ไม่ได้เรือใครอ่ะ เขาไปอยู่ตรงนี้เหรอ เอาเขาก็ได้อยากรู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหนนะเพราะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ตรงเรือ อ๋อเรืออยู่ด้วย เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงเรืออยู่เลยอ่ะ มันหายไปแล้วอ่ะ ตอนนี้ผมก็ขับวนมาสักพักแล้วนะก็ไม่ค่อยเจอตัวอะไรเลยเรียกได้ว่าไม่เจออะไรดีกว่านะทุกคน มันไม่มีอะไรเลยอ่ะเมื่อกี้มันอยู่เลยไม่ใช่หรอไอ้ EL อะไรนั่นอ่ะแต่ว่าบูฟอยู่ไหนวะจำได้ว่ามัน มีบลูฟด้วยนั่นเลยมันสู้กันอยู่เหมือนในภาพนี้ มันเนี่ยผมมันน่าเล่นเหมือนกับภาพเนี่ยมัน ตกใจมันมาเป็นรอยน้ำ ก็ลองลงไปดูไหม โอ้โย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 ขึ้น โยโยโยโอ้ ตัวใหญ่ๆ อุ้ย มาแล้วอู้ โยโหสวัสดีนายโอ้โห โอ้เสียงมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอคนกรีดร้องอะทุกคนเสียงอะไร โอ้คือเราต้องไปล่อมันคือตัวการว่ายน้ำครับทุกคนต้องมีคนล่อ ไม่มีอาวุธให้สู้เลยไม่ไรเอามันจะหายไปวะทุกคน มันตามเราอย่างเงี้ยเรารอให้มันกินดูไหม ในจริงก็มาเข้ามาเลยสิ เฮ้ยโอ้โหตายเลย เอาแล้วมันก็มุดลงไปเหรอ เราไม่เชื่อเอ้ยเราต้องเอาเรือสำรองไว้เตรียมครับทุกคน โอเคชุดไม่ต้องมีแล้วเราว่าเอาเรือไปก่อนเลยกัน โอเค พร้อมออกปฏิบัติการครับทุกคนไปที่นอกเครื่องแบบนี่แหละ อุ้ยมันมาแล้วอยู่นู่นโคตรโคตรใหญ่อะ เรื่องนี้มันดูช้ากว่าเรือลำอื่นนะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเสกเรือใหม่ก่อนมี stamina ด้วยนะ มันจะพุ่งมาหาเราเลยปะ ผมว่ามีโอกาสที่มันจะพุ่งมานะ <laughs> รีบไปอ๋อนี่เป็นลิฟต์ขึ้นข้างบนได้โอเคดี เราต้องเสกเรือตรงนี้มาทุกคนเขาเห็นเขาเสกกันตรงเนี้ยตรงขอบเรือ ขึ้นก่อน เห็นเขาเสกกันตรงนี้ใช่ปะ เสกเรือไงเนี่ยหรอ ไม่ใช่นี่เป็นอาวุธ เขาเสกเรือลำใหญ่อย่างนั้นยังไงอ่ะ โอ้โหเสกเรือไม่เป็น เรือมันจะเสกให้เองเลยปะ ไม่เป็นไรเราใช้เรือลำนี้ของเรา โอ้โห ใช้เรือลำนี้ของเราก็ได้ครับ ไปเลยพร้อม แล้ว มาสิยังไม่ได้กลัวแกหรอกโอเคกลัวละ โอ้โห เดี๋ยวทำไมเลือดเหลือครึ่งนึงแต่ว่า เลือดเราหมด เดี๋ยว เราลองใหม่เรายังมีความหวังครับทุกคน มีใครสนใจจะมาได้บ้างเพื่อน เขาเดินแบบท่าโคตรเท่ โอเคมาทุกคน อะไรก่อนถ้าเราโดนคือแบบนิดเดียวคือเราตายเลยอะ ต้องค่อยๆ มันไม่มีอาวุธจริงดิ แต่ก็ไม่มีก็ดีแล้วมันจะเอาอะไรไปสู้ว่าตัวตักใหญ่ดูตัวโคตรยาวอะดูดิ ดู <laughs> ถ้ามันเป็นคนเล่นถ้าแบบมีคนเล่นได้นะที่แบบน่าจะมันน่าดูแบบเอาชีวิตรอดอะเหมือนช้างใบอะแต่คนน่าจะมันนะ ดูตัวโคตรใหญ่อะเอ้ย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 โอ้ โอ้ย มันโอ้โหได้กลายเป็นเรือดำน้ำเลย โห <laughs> แต่ดีนะที่มันไม่มีออกซิเจน โอ้มันเดี๋ยวไม่ได้ <laughs> ปั่นไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ปั่นแบบขึ้นไปบนสวรรค์ได้เลยอะทุกคน อยากอยู่ใต้น้ำอะ ไหนเราลองดูซิเมื่อกี้มันแบบโอ้โหมันก็เกินพี่ ดูเขาโอ้โห เขาล่วง อย่างงี้ต้องลง ไม่ลงก็ได้ไม่ลงแล้ว ลาก่อน โอ้โหโคตรน่ากลัวแบบขึ้นมางับเลยอะแบบในหนังอะทุกคน โคตรน่ากลัว เราลองอีกสักรอบดิให้สักรอบยังไม่ได้ใจไง เดี๋ยวอีกสักรอบเดี๋ยวก็พอแล้ว เพราะว่ามัน น่าจะเกินไปนะ ดูดิ ตัวใหญ่มากอะวิธีการของเราก็คือต้องลงไปล่อมันมั้งครับทุกคน แล้ววันนี้มันอยู่ไหนแล้ววะ โอเคเห็นละอยู่นู่น เราจะลงไปล่อมัน เฮ้ย มันจำศีลอยู่อะแล้วบลูฟอยู่ไหนวะเห็นบลูฟ โอเคเริ่มมาละถ่ายคลิปก่อน ไหนๆก็ไหนๆละ อุ้ย โอ้โห ขึ้นมาตรงนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเพื่อน เพื่อน <laughs> ไม่ ไม่ เขาจะตายแล้ว ลาก่อนเพื่อน เราอยู่นะละ เราจะไม่ เลย เราจะไม่ลืมนาย โอ้ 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 ถ่าย ทันด้วย หมบคนที่หนึ่งโคตรน่ากลัว เพื่อน เอานายไม่กินเราเหรอ โอ้โห ตัวอย่างยาวอะ ยาวถึงไหนวะ ยาวถึง โอ้โห มันยาวแบบ ยาวถึงนี่เลยเหรอ เฮ้ย มีปืนด้วยเหรอ ปืนเอาจากไหนวะเพื่อน นายรู้ไหม รีเซ็ตแป๊บ ขี้เกียจขึ้นไปเองละ กลัวตาย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปืนมันเอาจากไหน ตรงกล่องนี้วะเนี่ย ก็ไม่ใช่หรอก แต่ทำไมเขามีปืนกันวะ คือใส่ชุดพวกนี้จะได้ปืนเหรอ อ๋อ ก็ยังไม่รู้อยู่ดีอะ อ๋อ ผมปิด UI ไว้ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันถึงไม่มีปืน โอเค สามารถซื้อปืนได้นะ เรามีเงินอยู่เท่าไหร่เอ่ย อยู่50 โอ้โห จนมาก เดี๋ยวเราลองไป เรือลำนี้เขาเสี่ยงได้ไงวะ เดี๋ยวลองลงไปดู เฮ้ย เนี่ยบูม เห็นบูมแล้ว อุ้ย ดีนะ ที่เรามาก่อนเนี่ย ไป เราจะยอมเสียสละคน แต่ขอถ่ายรูปไว้ก่อนได้ไหม จะเอาเป็นแบบนี้ อุ้ย อ๋อ มีเลือดด้วยเหรอ โอเค ถ่ายรูปไว้ก่อนแล้ว มา ได้เวลายิง อุ้ย มันร่วมมือกันนะเนี่ย หรือเปล่า มันจะสู้กัน มันน่าจะร่วมมือกันนะ โอเค เพื่อน อ๋อ นี่คือชื่อว่า EL การมาจานะทุกคน เฮ้ย มีคนได้เป็นบรูฟด้วยเหรอ เฮ้ย คนนี้ได้เป็นบรูฟ เฮ้ย มีคนได้เป็น EL ไม่มีคนได้เป็นแฮะ EL มาจานี่เป็นบอทนะทุกคน แต่ว่าไอคนนี้ได้เป็นบรูฟว่ะ มันทำยังไงวะ ต้องแบบ มีคนเลือกอะ เกมพาร์ทเนี่ย ก็น่าจะมีวันนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะทุกคน ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ก็ลองมาเล่นดูนะ แบบนี้ดูปั่นดี